ขยี้ตารัวๆผู้จัดดังเผยภาพสี่ซุปตาร์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหน บอกเลยมาไกล แม้ผ่านเวลามานานกว่า สิบ ปี แต่ละครชุด สี่หัวใจแห่งขุนเขา ดินน้ำลมไฟ ที่นำแสดงโดยหมาก ปริญ คิมเบอร์ลี่ ณเดชน์ บอย ปกรณ์ ก็ยังคงตราตรึงในหัวใจของแฟนละครหลายๆคนไม่จางหายไปเลยล่ะค่ะ และล่าสุดใน อินสตาแกรม ของผู้จัดละครคนเก่งอย่างจ๋ายศนีก็ได้ตอบคำถามผ่านทาง ไอ จี Story ขอรูปนักแสดงช่อง สาม ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณ ซึ่งรูปที่จ๋านั้นเลือกโพสต์เป็นภาพความน่ารักในวัยเด็กของทีมพระเอกนางเอกจากละครเรื่อง สี่หัวใจแห่งขุนเขาประกอบไปด้วยบอย ปกรณ์ หมาก ปริญ ณเดชน์ คุกิมิยะ และคิมเบอร์รี่ ซึ่งงานนี้ณเดชน์นั้นก็ได้ตอบกลับสตอรี่ดังกล่าวพร้อมแคปชั่นว่าสวัสดีวันเด็ก บอกได้เลยค่ะว่าทั้งสี่พระนางนั้นมาไกลจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ